ความฝันของนักฟุตบอลนักเรียนจะเป็นเหมือนกับการขนฝันไปสู่จุดปลายฟ้าไหม ตอนนี้เรากำลังเจอกับความเป็นจริงที่น่าตื่นเต้น คู่ชิงเดือดระหว่างโรงเรียนหมอนทองวิทยา และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทกำลังพร้อมเตรียมตัวเพื่อล่าฝันแชมป์ในการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนที่จะถูกจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามศุภชลาศัยทั้งสองทีมต่างมาจากการฝ่าด่านหินเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ และต้องลงสนามฟาดแข้งในรอบสุดท้ายเพื่อหอบความฝันกลับสู่บ้านเกิด โรงเรียนหมอนทองวิทยาหรือทีมหมอนทองวิทยาได้เอาชนะอสสัมชัญศรีราชา ทีมนักเตะเมืองชลบุรีด้วยสกอร์ หกถึงสาม ซึ่งเป็นการเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศที่น่าตื่นเต้นและทีมนักเตะเมืองนกหรือโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทได้ชนะทีมโรงเรียนหัวหินวิทยาคมด้วยคะแนน ห้าต่อสาม ทำให้เป็นทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ การเข้ามาในรอบชิงชนะเลิศของทั้งสองทีมทำให้เกิดคู่ชิงเดือด ในการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน เจ็ด คนทำให้แฟนๆของทั้งสองทีมต้องหันมาสนใจเชียร์ใครทั้งสองโรงเรียนมีความเด็ดเด่นและดีด้วยกัน แต่ที่น่าสนใจคือความเป็นเจ้าของความฝัน และความพยายามของนักฟุตบอลเยาวชนทั้งสองทีมที่ต้องการทุ่มเวลากำลังกายและฝึกซ้อม เพื่อเดินทางไปสู่จุดปลายฝันทีม หมอนทองวิทยา จังหวัดฉะเชิงเทราถูกครูและโค้ชอสกลเกลี้ยงประเสริฐทุ่มเทและสนับสนุนเป็นอย่างดีเหมือนกับอุทัยบุญเหมาะโค้ชผู้ควบคุมทีมนักเตะเมืองนกโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทรองแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม การดวลฝีเท้าของทั้งสองทีมนี้มีประวัติอันน่าสนใจทีมโรงเรียนอบจังหวัดชัยนาทเคยฟาดแข้งกับหมอนทองวิทยา ในการแข่งขันปี สองพันยี่สิบสาม และสู้กันเป็นคู่แรกของเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายแต่ต้องสู้กันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษก่อนที่อบจังหวัดชัยนาทจะคว้าชัยได้ สี่ถึงสาม และเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จในปีนี้ทั้งสองทีมมาเจอกันอีกครั้งทำให้เป็นนัดล้างตา อาจารย์สกลโค้ชและคนขับรถสองแถวของทีมหมอนทองวิทยาบอกว่ารถสองแถวนี้เป็นภาระหรือพาหนะให้นักเตะไปสู่จุดหมายของตนเองและเมื่อเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก็หมายความว่าเกิดความสำเร็จแล้วแต่ก็ต้องมองข้างหลังและไม่มีคำว่าถอยหลังหรือต่ำกว่าเดิม โค้ชสารถีบอกว่าตั้งแต่ทำทีมฟุตบอลมากว่า สี่สิบ ปีภูมิใจที่สุดคือทีมของเราแม้จะเป็นโรงเรียนเล็กๆแต่ก็สามารถประสบความสำเร็จได้จนเป็นแชมป์หรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่ความสำคัญคือความปลอดภัยของนักเตะกลัวว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นและเด็กๆจะได้รับผลกระทบหรือไม่ สำหรับรถสองแถวที่ใช้ขนความฝันของทีมหมอนทองวิทยาซึ่งมีอายุการใช้งานมานาน สี่สิบ ปีแล้วแต่อาจารย์สกลยังคงสนับสนุนและยังไม่คิดจะเปลี่ยน โค้ชสกลบอกว่าวิธีสอนเด็กๆของทีมนี้คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกินเหล้าสูบบุหรี่ หรือไม่ก็ไม่ได้ให้เด็กๆรู้ว่าต้องตรงต่อเวลาและใครช้าก็ต้องวิ่งเอา เด็กบางคนมาจากครอบครัวที่ไม่มีพ่อบางคนครอบครัวแตกแยกแต่มาเจออาจารย์แล้วนี่คือพ่อเขามั่นใจว่า เขาจะพาเขาไปสู่เป้าหมายที่หวังได้เราภูมิใจตรงที่ว่าเอาแก้วที่มันแตกๆแล้วมาหลอมรวมให้เป็นเนื้อเดียวกันตัวเล็กตัวน้อยถ้าลงสนามไปเล่นไม่มีคำว่าหยุดหรือกลัว สำหรับนักบอลขาสั้นทีม หมอนทองวิทยา ทุกคนเล่นเข้าขากันไม่มีที่ติดแต่มีตัวเด่น มีฝีเท้าดีที่ถูกจับตามองคือ เต วรากร ช่างเขียนดีหรือ วิตินยาชเชิงเทราวัย สิบหก ปีแนวรุกตัวเก่งสวมเสื้อเบอร์ หก ทำให้สโมสรการท่าเรือให้ความสนใจที่จะคว้าตัวจับจองเซ็นสัญญาเพราะมีความสามารถดี ทีมนักเตะเมืองนกโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทรองแชมป์ปี สองพันยี่สิบสาม มีข้อมูลจากศิษย์เก่าระบุว่าต้นทุนเดิมของทีมไม่ต่างจากหมอนทองวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนในเขตภูธรที่ล้อมรอบไปด้วยป่าแต่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทได้รับโรงเรียนไปดูแลและพัฒนาสนับสนุนกิจกรรมทุกด้าน จึงทำให้เด็กๆได้วันนี้เช่นกัน หมอนทองเขามีรถขนฝันแต่ชัยนาทฉันมีรถขนแชมป์เสาร์นี้พวกเราไปให้กำลังใจน้องๆกันให้เต็มสนาม ข้อความนี้ได้รับความสนใจจากแฟนๆของทีม ทีมนักเตะเมืองนก อบจังหวัดชัยนาท มีโค้ชอุทัยเป็นผู้ฝึกสอนและพยัคฆ์ศรีพนม เป็นกัปตันทีมฟุตบอลโค้ชอุทัยบอกว่าทีม พร้อมเต็มที่และไม่สนใจเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลทุกคนจะโฟกัส และทำหน้าที่ให้เต็มกำลังเพื่อไปให้ถึงฝั่งฝันทีมกังวลใจเรื่องฝนตกเพราะเมื่อสองปีที่แล้วทีมเคยเจออุปสรรคเรื่องฝนตกทำให้เล่นได้ไม่เต็มที่ พยัคฆ์เป็นเด็กหนุ่มจากแขวงคำม่วน สาธารณรัฐ ประชาธิปไตย ประชาชน ลาวศึกษาที่โรงเรียนอบจังหวัดชัยนาท และเป็นสมาชิกทีมชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวชุดอายุ สิบหก ปี และ สิบเจ็ด ปีพ่อแม่ของพยัคฆ์เป็นคนลาว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เมืองจันทบุรี พยัคฆ์เป็นกัปตันทีมมีความฝันว่าอยากได้สัญชาติไทย และอยากติดทีมชาติไทยทั้งหมด เป็นความฝันทีมบอลขาสั้นของสองโรงเรียนว่าจะสามารถเดินทางไกลล่าฝันถึงปลาย